อย่าไล่สุนัขให้จนตรอก อย่าต้อนคนให้จนมุม ไม่งั้นเขาอาจจะหันกลับมาสู้กลับได้ พอถึงตอนนั้นอย่ามาร้องโวยวายก็แล้วกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie4u ซึ่งเราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์ Game of Thrones Season 4 ใน EP ที่ 2 ขอบอกเลยว่า EP นี้มีอะไรให้เราช็อกอย่างแน่นอน หากอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร รีบเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ เปิดเรื่องมาที่แรมซี่สโนว์ลูกนอกสมรสของรูสโบตัน ตอนนี้เขากับคนรักของเขากำลังไล่ล่าหญิงสาวคนหนึ่งอย่างเมามัน พวกเขาปล่อยหญิงคนหนึ่งเข้าไปในป่า จากนั้นเขาก็นำหมาของเขาไล่ตามไป และยิงธนูใส่เป็นระยะระยะ เขาตะโกนบอกหญิงคนนั้นไปว่า หากเจ้าหนีออกไปจากป่านี้ได้เจ้าก็ชนะ และข้าจะไม่ฆ่าเจ้า เขาพูดด้วยอารมณ์ดี บ่งบอกถึงความอำมหิตวิปริตของเขา ซึ่งตอนนี้ทีออนเกรจอยที่ถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ก็กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาวิ่งตามหลังเขาไปต้อยๆ จากนั้นคนรักของแรมซี่ก็ยิงธนูโดนขาของหญิงที่กำลังหนี จนเธอไปต่อไม่ไหว ซึ่งสาเหตุที่พวกเขาไล่ล่าเธอก็เป็นเพียงเพราะว่าเธอดูเด่นดูดีกว่าคนรักของแรมซี่ก็เท่านั้น เธออ้อนวอนขอชีวิตจากแรมซี่แต่ก็ไม่ได้ผล เขาปล่อยหมาทั้งสองของเขาเข้าไปขย้ำเธออย่างเลือดเย็น ฝั่งทีออนก็แทบไม่กล้าดูภาพนั้น จากนั้นไม่นานรูสโบตันกับกองทัพของเขาก็เดินทางกลับมาถึง แรมซี่รีบออกไปต้อนรับ เมื่อสองพ่อลูกเจอหน้ากันรูสโบตันก็ถามเขาทันที ว่าทีออนเกรจอยนั้นอยู่ที่ไหน พาเขามาหาข้าเดี๋ยวนี้ แรมซี่ก็ตอบไปว่ามันอยู่กับหมาของข้า และเขาก็พาทีออนมาพบรูสโบตัน เมื่อรูสโบตันเห็นสภาพของทีออนเกรจอยที่แทบดูไม่ได้เขาก็ถามแรมซี่ไปทันที ว่าเจ้าทำอะไรกับมัน แรมซี่ก็ตอบไปว่า ตอนนี้ข้ากำลังฝึกมันอยู่ ไอ้หมอนี่มันหัวช้าแต่มันก็ฝึกได้ ฝั่งรูสโบตันก็ไม่ค่อยพอใจนัก ที่แรมซี่ทำแบบนั้น เขาพูดใส่แรมซี่ไปว่าทีออนนั้นเป็นทายาทของบารอนเกรจอย เราต้องใช้เขาเป็นเครื่องต่อรอง เพราะพ่อของเขายึดเมืองต่างๆในแดนเหนือเอาไว้ ถึงแม้ไทวินแลนนิสเตอร์จะยกแดนเหนือให้กับข้า แต่เขาก็ไม่ได้มาช่วยเลยสักนิด ตราบใดที่พวกเกรจอยยังคงคุมเมืองเคลินเอาไว้ กองทัพของข้าก็ติดแงกอยู่ ทีออนเป็นตัวประกันของเราไม่ใช่ของเล่นของเจ้า ข้าต้องเอาตัวมันไปแลกกับคูเมืองเคลิน ฝั่งแรมซี่ที่โดนต่อว่าแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจเขาจึงพูดขึ้นว่า ตระกูลเราถลกหนังศัตรูมานับพันปี จนเอามันมาเป็นสัญลักษณ์บนธง ข้าทำแค่นี้จะเป็นอะไรไป และอีกอย่างข้าได้ส่งจดหมายไปถามบารอนเกรจอยแล้ว แต่เขาไม่ยอมแลกเด็ดขาด เมื่อรูสโบตันได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปทันทีว่า นี่เจ้าแอบต่อรองกับบารอนเกรจอยโดยที่ไม่บอกข้าอย่างนั้นหรอ อีกอย่างธงนั่นมันเป็นตระกูลของข้าไม่ใช่ของเจ้า เจ้าไม่ใช่โบตัน เจ้าก็เป็นแค่ลูกนอกสมรส เป็นแค่แรมซี่สโนเท่านั้น ข้าไว้ใจเจ้ามากเกินไปแล้ว เขาพูดด้วยความโกรธ แรมซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธจนตัวสั่นเช่นกัน แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาจึงพูดกับทีออนไปว่า เจ้าให้ข้ายืนต่อหน้าพ่อของข้าแบบที่มีหนวดรุงรังได้ยังไง ไปเอามีดมาโกนหนวดให้ข้าเดี๋ยวนี้ ซึ่งทีออนก็ทำตามที่เขาสั่ง ฝั่งรูสโบตันที่เห็นแบบนั้นก็ต้องหันกลับมาดู ที่แรมซี่ยอมให้ทีออนโกนหนวดให้ตัวเอง ทีออนก็ค่อยๆใช้มีดโกนไปทีละนิดทีละนิด โดยไม่กล้าแม้แต่จะคิดที่จะเชือดคอแรมซี่ เพราะเขาถูกทรมานจนจิตใจแหลกลาน ฝั่งรูสโบตันที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มเชื่อว่าแรมซี่น่าจะฝึกทีออนได้ และแล้วแรมซี่ก็พูดกับทีออนไปว่า เจ้าริกบอกพ่อข้าซิว่าตอนนี้แบรนด์กับริคอนอยู่ที่ไหน เจ้าไม่ได้ฆ่าพวกเขาใช่ไหม ซึ่งทีออนก็พยักหน้า เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้ร็อบสตาร์กตายไปแล้ว เจ้าคงรู้สึกเจ็บปวดสินะ เพราะเขาเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆของเจ้า ฝั่งทีออนที่ได้ยินแบบนั้นก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เขาร้องไห้ไปด้วยโกนหนวดไปด้วย ส่วนรูสโบตันที่รู้ว่าแบรนด์กับริคอนยังมีชีวิตอยู่ เขาก็รู้ว่าสองคนนั้นน่าจะไปหาจอห์นสโนว์ที่เดอะวอลล์อย่างแน่นอน เขาจึงสั่งคนของเขาให้เตรียมตัวเพื่อออกล่าแบรนด์กับริคอน ตัดภาพมาที่ King's Landing ทีเรียนกับเจมี่ก็ได้มากินข้าวด้วยกัน เจมี่ก็ทำท่าไม่ค่อยดีนัก เขาบอกไปว่า ตอนนี้ข้าสู้ไม่ได้อีกแล้ว ถึงแม้จะใช้มือซ้ายจับดาบได้ แต่ความรู้สึกก็เพี้ยนไปไม่เหมือนเดิม แบบนี้ข้าจะปกป้องกษัตริย์ได้ยังไง ทีเรียนจึงบอกไปว่า แล้วทำไมท่านถึงไม่มานั่งสั่งการแทนล่ะ แล้วให้คนอื่นสู้แทนท่าน พ่อของเราจับดาบสู้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ท่านจำได้ไหม แต่ทุกคนก็ยังเกรงกลัวเขา เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าข้าไม่เหมือนพ่อนะสิข้าทำแบบนั้นไม่ได้แน่ หากคนอื่นรู้ว่าข้าสู้ไม่ได้แล้วข้าก็คงหมดความหมาย ทีเรียนที่เห็นพี่ชายตัวเองอมทุกข์แบบนั้น เขาจึงบอกไปว่า งั้นท่านก็ต้องฝึกใช้มือซ้ายใหม่ อย่าให้ใครรู้ข้ามีอยู่คนหนึ่ง เขาเก่งและไว้ใจได้ข้าจะให้ท่านไปฝึกกับเขาเอง แถมเขายังพูดปิดท้ายไปอีกว่า ดูพวกเราสามพี่น้องตอนนี้สิ ไอ้ด้วนคนแคระและแม่เด็กเวรไม่มีใครสมบูรณ์แบบสักคน จากนั้นเจมี่ก็มารอฝึกกับคนของทีเรียน ซึ่งก็คือบรอนนั่นเอง เขารับจ็อบทุกอย่างที่ได้เงิน เจมี่ก็สั่งให้เขาเก็บเป็นความลับ และก็เริ่มสู้กัน บรอนก็ไม่ให้เขาใช้ดาบบาริเลียนสู้เพราะมันคมเกินไป หากเจมี่ใช้เขาก็จะเอาจริง เจมี่เลยต้องใช้ดาบธรรมดาแทน แต่ก็โดนบรอนจู่โจมอย่างต่อเนื่อง เจมี่ที่เห็นแบบนั้นก็สู้ไปบ่นไปว่า ถ้ามือขวาข้ายังมีแล้วก็เจ้าคงไม่ได้มาลอยหน้าลอยตาแบบนี้อย่างแน่นอน ซึ่งบรอนก็ยังพูดกวนประสาทไปอีกว่า ท่านจะพูดให้ตายมือของท่านก็ไม่งอกกลับมาหรอก และทั้งสองก็ซ้อมดาบกันอยู่ที่นั่น ส่วนทางลอร์ดวาลิสก็ได้มาบอกข่าวร้ายกับทีเรียน ว่าตอนนี้เซอร์ซี่และลอร์ดไทวินรู้เรื่องเขากับเชแล้ว เธอคงไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เพราะลอร์ดไทวินเคยพูดเอาไว้ว่า เขาจะแขวนคอโสเภณีของทีเรียนทุกคน ลอร์ดวาลิสแอบมาบอกเขาและรีบจากไป เพราะกลัวคนอื่นมาเห็นว่าทั้งสองแอบคุยกัน ซึ่งตอนนี้ใกล้จะถึงวันอภิเษกของจอฟฟรีย์แล้ว ผู้คนต่างหลั่งไหลกันมาเอาของขวัญมาให้ ลอร์ดเมสไทเรลพ่อของมาเจอรี่ ก็เอาถ้วยที่ประดับเพชรพลอยมามอบให้ และก็ดูเหมือนว่าจอฟฟรีย์จะชอบมาก ส่วนเซอร์ซี่ก็ชี้ตัวเชให้ลอร์ดไทวินรู้ว่าเธอเป็นหญิงโสเภณีของทีเรียน ลอร์ดไทวินที่เห็นแบบนั้นจึงสั่งเซอร์ซี่ไปว่า พานางมาหาข้าก่อนวันอภิเษกซึ่งทีเรียนที่นั่งอยู่ไม่ไกลก็ได้ยินเช่นกัน เขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว จากนั้นเขาก็เอาหนังสือการปกครองมาให้จอฟฟรีย์เขาบอกไปว่ามันเป็นหนังสือที่ราชาควรอ่าน จอฟฟรีย์ก็นิ่งไปสักพักแล้วตอบไปว่า หลังจากสงครามยุติแล้ว เราจะมาหาความรู้ด้วยกัน ฝั่งทีเรียนก็แทบไม่อยากเชื่อว่าจอฟฟรีย์จะพูดแบบนั้นออกมา ส่วนลอร์ดไทวินก็ได้นำดาบวาริเลียนอีกเล่มหนึ่งที่เขาเพิ่งตีมาใหม่ๆ เอามามอบให้แก่จอฟฟรีย์ เมื่อจอฟฟรีย์เห็นก็ชอบมาก เขาใช้มันทำลายหนังสือของทีเรียนจนย่อยยับ และหันมามองทีเรียนด้วยความสะใจ เขาถามคนที่มาร่วมงานว่า ดาบที่ดีต้องมีชื่อ พวกเจ้าคิดว่าควรตั้งชื่อว่าอะไรดี ทุกคนต่างก็บอกชื่อต่างๆ นานา และจอฟฟรีย์ก็ชอบคำว่าน้ำตาแม่ม่ายเขาจึงตั้งเป็นชื่อดาบของเขา แถมยังบอกอีกว่า ตอนที่ข้าใช้มันข้าจะได้รู้สึกเหมือนได้ตัดหัวเนดสตาร์กอีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ดูเหมือนว่าจอฟฟรีย์จะพยายามแกล้งทีเรียนกับซันซ่าอยู่ตลอดเวลา หลังจากจบงานทีเรียนก็รีบมาบอกให้เชหนีไปที่เมืองเพนทอสในทวีปเอ็กซอสเพราะเขารู้ว่าพ่อของเขาคงไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ตอนแรกเชก็ไม่ยอมไป เธอพูดขึ้นว่าข้าไม่กลัวพวกเขาหรอก เราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ทีเรียนที่รู้ว่ายังไงเชก็จะไม่ยอมไป เขาจึงตัดสินใจพูดว่าเจ้าไม่คู่ควรที่จะมีลูกให้ข้า เจ้าเป็นโสเพณี เจ้าผ่านชายมาแล้วกี่คน เราจบกันแค่นี้ ขณะที่เขาพูดเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าเช ฝั่งเชที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้หนักมาก ทีเรียนก็ให้บรอนพาเธอไปขึ้นเรือ และบอกไปว่าที่เพนทอสเจ้าจะมีบ้านและคนรับใช้ เจ้าจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป เชก็ทำอะไรไม่ได้จึงต้องยอมไปกับบรอน ตัดภาพมาที่สแตนนิสบาราเทียน ตอนนี้แม่มดแดงได้ทำการเผาคนอีก3คน ซึ่งเป็นพี่ชายของภรรยาสแตนนิสด้วย ซึ่งสาเหตุที่เผาก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นไม่ยอมรับในเทพแห่งแสง สแตนนิสก็มองดูทุกๆคน แต่เขาก็ไม่ได้แสดงอาการความดีใจอะไร ต่างจากภรรยาของเขาที่หลงในเทพแห่งแสงจนหัวปักหัวปั๊มเธอตะโกนดังลั่นว่าพวกเจ้าจะได้ไปอยู่กับเทพแห่งแสงแล้ว และในขณะที่ไฟกำลังโหมร่างพวกนั้น เธอก็วิ่งมาบอกกับสแตนนิสว่าท่านเห็นไหมวิญญาณของพี่ข้าได้ไปอยู่กับเทพแห่งแสงแล้ว ซึ่งเป็นภาพที่น่าเวทนามาก เธอหลงในลัทธิจนไม่ลืมหูลืมตา หลังจบพิธีพวกเขาก็มากินข้าวกัน แต่ตอนนี้สัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ใกล้จะหมดแล้ว อาหารของพวกเขาเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ ภรรยาของสแตนนิสได้พูดกับแม่มดแดงว่า เมื่อครั้งที่พวกเราถูกโอบล้อม ตอนนั้นสแตนนิสได้ต้มหนังสือให้ข้ากินแทนเนื้อม้า มันไม่อร่อยแต่ก็พออยู่ได้ วันหนึ่งเขาจับนกนางนวลได้2ตัว มันเป็นวันที่ข้าได้กินอาหารที่อร่อยที่สุด ตอนนี้ข้าเป็นห่วงวิญญาณลูกสาวของข้ามาก เธอดื้อรั้นเหมือนกับสัตว์ร้าย ทั้งบึ้งตึงและบาปหนา ไม่งั้นเทพแห่งแสงคงไม่ทำให้หน้าเธอเป็นแบบนั้น ต้องโดนตีซะบ้างแล้วถึงจะหลาบจำฝั่งสแตนนิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า นางยังเด็กและนางเป็นลูกสาวของข้า ห้ามใครแตะต้องนางเด็ดขาด ภรรยาของเขาก็ต้องทำตาม แต่เธอก็อยากให้แม่มดแดงไปคุยกับลูกสาวของเธอบ้าง เผื่อจะทำให้นางหันมานับถือเทพแห่งแสง ซึ่งแม่มดแดงก็ไปจริงๆ ทั้งสองได้คุยกันหลายอย่าง เธอเป็นคนช่างถามและมีเหตุผลทำให้เรารู้ว่าอันที่จริงแล้วเธอฉลาดมาก แต่ด้วยโรคที่ขึ้นอยู่บนหน้าของเธอ เธอจึงต้องได้อยู่แต่ในห้อง และภาพก็ตัดมาที่ในป่าแห่งหนึ่ง แบรนได้เข้าไปสิงร่างซัมเมอร์ และมันก็กำลังล่าเหยื่ออยู่ จากนั้นมันก็กินเหยื่อของมัน แต่ทว่าโฮดอก็ได้ปลุกแบรนให้ตื่น ซึ่งตอนแรกแบรนก็โมโหและพูดขึ้นว่า พวกเจ้าปลุกข้าทำไม ข้ากำลังล่าเหยื่อและกำลังกินอาหารอยู่ โจเจนริสจึงบอกไปว่าเจ้าอยู่ในร่างของซัมเมอร์ตลอดไปไม่ได้ เพราะอาหารที่มันกินไม่สามารถทำให้เจ้าอยู่ได้ เจ้าก็ต้องกินอาหารของเจ้า อีกอย่างหากเจ้าอยู่ในนั้นนานๆ เจ้าจะสูญเสียตัวตนไป เจ้าจะลืมพวกเรา ลืมพี่น้อง ลืมวินเทอร์เฟล และลืมแม้กระทั่งตัวเอง ข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกดีขณะที่อยู่ในร่างของซัมเมอร์ เพราะมันทำให้ท่านเดินได้และวิ่งได้ แถมยังแข็งแกร่งทรงพลัง แต่พวกเราจะไม่ยอมให้เจ้าอยู่ในนั้นนานๆ หากพวกเราเสียเจ้าไปทุกอย่างก็สูญเปล่า แบรนด์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจ พวกเขาจึงรีบออกเดินทางต่อ และแล้วพวกเขาก็ได้เห็นซัมเมอร์ไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเหนือ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็ยิ้มออกทันที แบรนด์สั่งให้โฮดอพาเขาไปที่นั่น และเขาก็เอื้อมมือไปจับต้นไม้ต้นนั้น จากนั้นเขาก็ได้เห็นนิมิตต่างๆ มากมาย ทั้งในอดีตและอนาคต เขาเห็นเนดสตาร์คพ่อของเขา และตอนที่เขาตกมาจากหอคอย แถมยังเห็นภาพในอนาคตอีกด้วย เขาเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ข้างใต้มีโพรงอยู่ และเห็นเงาของมังกรที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าของ King's Landing และแล้วอีกาสามตาก็พูดกับเขาว่า จงมาหาข้าใต้ต้นไม้ใหญ่ทางทิศเหนือ เมื่อแบรนด์ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบบอกทุกคนทันที ว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าจะไปที่ไหน พวกเขาจึงรีบออกเดินทางต่อ ตัดกลับมาที่ King's Landing ตอนนี้ถึงวันอภิเษกแล้ว ทั้งจอฟฟรีย์และมาเจอรี่ได้เข้าพิธีกล่าวคำสาบาน โดยมีสักขีพยานจำนวนมาก ทุกคนต่างพากันดีใจกับกษัตริย์ มีแต่ทีเรียนกับซานซ่าเท่านั้นที่ไม่ยิ้มด้วย หลังจากการทำพิธีเสร็จสิ้นก็มาถึงงานเฉลิมฉลอง ซึ่งก็มีมหรสพมากมาย ทีเรียนที่เป็นห่วงเชก็เอาแต่ถามย้ำบรอนไปซ้ำๆว่าเจ้าเห็นนางขึ้นเรือไปกับตาใช่ไหม บรอนก็ได้ตอบไปแบบเดิมซ้ำๆว่านางไปแล้วท่านจงไปดื่มให้เมาและลืมนางซะทางฝั่งท่านหญิงโอเลน่าก็เข้ามาพูดกับซานซ่าว่า วันนี้เจ้าสวยจริงๆสาวน้อย ข้าไม่มีโอกาสได้บอกเจ้าเลย ว่าข้าเสียใจแค่ไหนกับเรื่องพี่ชายของเจ้า สงครามก็คือสงคราม แต่ฆ่าคนกลางงานแต่งเนี่ยนะ ช่างอำมหิตจริงๆ อสุรกายที่ไหนที่ทำเยี่ยงนั้นได้ ข้าหวังว่าสามีของเจ้าจะพาเจ้าไปยังไฮการ์เด้นนะ เจ้าน่าจะได้ไปเห็นที่นั่นกับตา ที่นั่นน่าจะเป็นที่ที่ดีสำหรับเจ้า ซึ่งเธออยากจะให้ซานซ่าหนีไปจากขุมนรกนี้ ซานซ่าก็ซึ้งใจมากที่ท่านหญิงโอเลน่ามีเมตตาให้กับเธอ ส่วนทางจอฟฟรีย์ก็ไม่พอใจวงดนตรีที่มาแสดงให้ดู เขาโยนทองให้แล้วไล่พวกนั้นออกไป ทำเอาคนที่มาร่วมงานหัวเราะกันใหญ่ จากนั้นมาเจอรี่ก็แอบกระซิบจอฟฟรีย์ไปว่าถึงเวลาแล้วล่ะเราประกาศเลยดีไหม จอฟฟรีย์ก็ทำตามที่เธอสั่ง เขาลุกขึ้นและพูดว่าทุกคนราชินีของพวกเจ้ามีอะไรจะกล่าว ทุกคนต่างพากันเงียบ ส่วนมาเจอรี่ก็ลุกขึ้นและพูดขึ้นว่า พวกเราโชคดีที่ได้ริมรสอาหารชั้นเลิศ ต้องขอบคุณพระเจ้าที่บันดาลสงครามที่โหดร้ายได้จบลง กษัตริย์จอฟฟรีย์ขอประกาศให้ยกอาหารที่เหลือจากงานไปให้กับคนยากไร้ในเมืองของท่าน หลังเธอพูดจบทุกคนต่างก็ดีใจที่จอฟฟรีย์มีน้ำใจต่อประชาชน แต่ฝั่งเซอร์ซี่เธอรู้อยู่แล้วว่าเป็นแผนการของมาเจอรี่ แต่ก็ต้องแกล้งยิ้มดีใจไปตามน้ำ ทางฝั่งเจมี่ก็เข้ามาคุยกับเซอร์ลอลัส เขาพูดไปว่าอีกไม่นานท่านก็จะได้แต่งงาน แต่ข้าขอบอกท่านไว้ก่อนนะ เซอร์ซี่จะเชือดคอท่านตอนที่ท่านหลับ และถ้าหากท่านสามารถทำให้นางท้องได้ นางก็จะฆ่าลูกของท่านก่อนที่เขาจะลืมตาดูโลก เพราะงั้นอย่าแต่งกับนางเด็ดขาด ซึ่งเซอร์ลอลัสก็ไม่รู้จะตอบยังไง เขาจึงเดินหนีไป ส่วนทางบรีแอนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับมาเจอรี่ จอฟฟรีย์ที่เห็นเธอก็ถามไปว่าเจ้าใช่ไหมที่ฆ่าเรนลี่บาราเทียน แต่มาเจอรี่ก็ตอบแทนเธอไปว่า เธอไม่ได้ทำ เธอไม่ได้เกี่ยวกับการตายของเรนลี่บาราเทียนเลยแม้แต่นิดเดียว จอฟฟรีย์ที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่าน่าเสียดายจัง ข้านึกว่าเป็นเจ้า ข้าจะได้แต่งตั้งให้เจ้าเป็นอัศวิน ฝั่งบรีแอนก็ตอบไปว่าขอบพระคุณฝ่าบาท แต่ข้าแค่มาแสดงความยินดีกับท่านหญิงมาเจอรี่ก็เท่านั้น แล้วเธอก็เดินออกไป แต่แล้วเซอร์ซี่ก็เข้ามาคุยกับเธอว่าท่านหญิงบรีแอน ข้าขอขอบคุณท่านมากที่ช่วยพาเจมี่น้องชายของข้ากลับมาอย่างปลอดภัย บรีแอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทั้งรอยยิ้มว่า อันที่จริงแล้วเขาต่างหากที่ช่วยข้าเอาไว้ ระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นหลายอย่าง ฝั่งเซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่าท่านน่าจะมีอะไรหลายอย่างจริงๆ ปฏิญาณตนต่อเรนลี่ แล้วก็มาที่แคทเธอรีนสตาร์กตอนนี้ก็มาภักดีต่อน้องของข้า สนุกมากสินะที่ได้เปลี่ยนหัวโขนไปเรื่อยๆ ฝั่งบรีแอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มไม่ออกทันที และเธอก็ตอบไปว่าข้าไม่ได้รับใช้น้องชายของท่าน แต่เซอร์ซี่ก็ตอบกลับมาว่าใช่แล้วเจ้าไม่ได้รับใช้เขา แต่ถ้าว่าเจ้าหลงรักเขาใช่ไหมบรีแอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สามารถตอบโต้ได้ เพราะเธอรักเจมี่จริงๆ เธอได้แต่เดินหนีไป ซึ่งฉากนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าทั้งเจมี่และเซอร์ซี่นั้นยังคงหึงกันและกันอยู่ เจมี่ที่มองอยู่ไกลๆก็เริ่มสงสัยว่าเซอร์ซี่คุยอะไรกับบรีแอน ส่วนเมสเตอร์จอมบ้ากามก็ยังคงหาจังหวะแตะอังสาวๆอยู่ตลอด เขาชวนสาวที่มาขอยาจากเขาไปที่ห้อง จนเซอร์ซี่มาเห็นเข้าและให้หญิงรับใช้คนนั้นไปขอยาจากไคเบิร์นแทน เมสเตอร์เริ่มตกกระป๋อง เซอร์ซี่ก็ทนดูไม่ได้จึงสั่งให้เมสเตอร์ออกไปจากงานเดี๋ยวนี้ และให้เขาไปสั่งให้คนเอาอาหารไปเททิ้งให้หมากินให้หมด อย่าเอาไปแจกจ่ายให้ชาวเมืองตามที่มาเจอรี่สั่ง ซึ่งเมสเตอร์ก็ขัดเธอไม่ได้เลยทำตามที่เธอสั่ง ทางฝั่งอัศวินขี้เมาที่เคยให้สร้อยกับซานซ่าก็ได้ออกมาแสดงโชว์เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่ามาเจอรี่จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ จอฟฟรีย์ที่เห็นแบบนั้นจึงพูดกับทุกคนไปว่า หากใครปาหมวกไอ้หมอนั่นหล่นได้ข้าจะมอบทองคำให้ เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็รีบปาสิ่งของใส่อัศวินขี้เมาทันที เขาจึงรีบลงจากเวทีไป ซานซ่าที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงอัศวินขี้เมาไม่น้อย แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ทางด้านลอร์ดไทวินกับเซอร์ซี่ก็ได้มาเจอกับเจ้าชายโอเบรินกับเอลลาเรียแซนคู่รักของเขา เจ้าชายโอเบรินก็ได้แนะนำให้พวกเขารู้จักกัน ลอร์ดไทวินก็ชมไปว่าท่านมีเสน่ห์ล้นเหลือจริงๆ แต่เซอร์ซี่กลับพูดไปว่าข้าไม่เคยเจอพวกแซนมาก่อนเลยคำพูดนี้ทำให้เอลลาเรียแซนยิ้มไม่ออกทันที ต้องบอกก่อนว่าคำว่าแซนที่แปลว่าทรายนั้น เป็นนามสกุลของลูกนอกสมรสในอาณาจักรดอนที่มีภูมิประเทศเป็นทะเลทราย เหมือนกับที่ทางเหนือที่มีหิมะ ลูกนอกสมรสก็จะมีนามสกุลว่าสโนที่แปลว่าหิมะ อย่างเช่นจอห์นสโน แรมซี่สโนลูกนอกสมรสของรูสโบตันเป็นต้น เมื่อเอลลาเลียแซนได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปว่า พวกเรามีอยู่ทุกที่ในดอน ข้ามีพี่น้องมากกว่า10,000 คน เจ้าชายโอเบรินก็พูดขึ้นว่า ลูกนอกสมรสก็เกิดจากความรัก ที่ดอนเราไม่รังเกียจและไม่แบ่งแยก รู้ไหมท่านหญิงเซอร์ซี่ ข้าโล่งอกแทนท่านนะ สวมมงกุฎมาหลายปีคอคงเบี้ยวเลยสินะ ต่างที่คนก็ต่างกัน บางที่ชนชั้นสูงก็ดูถูกสามัญชน แต่บางที่การฆ่าข่มขืนเด็กก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เขามองไปที่ลอร์ดไทวินเพื่อที่จะสื่อถึงว่าลอร์ดไทวินนั้นทำอะไรกับพี่สาวของเขาไว้ ซึ่งลอร์ดไทวินก็ไม่สามารถตอบกลับได้ เจ้าชายโอเบรินก็หันกลับมาพูดกับเซอร์ซี่อีกว่าโชคดีของลูกสาวท่านเมอร์เซลล่าแล้วล่ะ ที่นางได้ไปอยู่ในที่อย่างหลังที่ไม่มีการฆ่าข่มขืนเด็ก เซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สามารถตอบกลับเช่นกัน ยังจำกันได้ไหมครับเมอร์เซลล่าลูกสาวของเซอร์ซี่ที่ทีเรียนส่งไปอยู่กับตระกูลมาเทลที่ดอนเพื่อผูกมิตร ซึ่งเธอก็ยังอยู่สุขสบายดี ตัดมาที่จอฟฟรีย์หลังจากที่กินจนอิ่มหนำสำราญแล้ว เขาก็ลุกขึ้นและพูดกับทุกคนอีกครั้งว่า วันนี้พวกท่านได้รื่นเริงมามากพอแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องเป็นสักขีพยานของประวัติศาสตร์ ท่านทั้งหลายเชิญพบกับกษัตริย์จอฟฟรีย์หลังเขาพูดจบก็มีคณะนักแสดงแคระที่แต่งตัวเป็นกษัตริย์ต่างๆ ออกมาสู้กัน มีทั้งสแตนนิสเรนลี่และร็อบสตาร์คผู้คนที่ได้เห็นแบบนั้นต่างพากันหัวเราะ แต่ทีเรียนกับซานซ่านั้นไม่ขำด้วย เพราะจอฟฟรีย์ตั้งใจจะล้อเลียนทั้งสองเต็มๆ ซึ่งการแสดงนั้นกษัตริย์จอฟฟรีย์ก็ได้ตัดหัวร็อบสตาร์คที่เป็นหัวหมาป่าออก แถมยังเอามาปู้ยี่ปู้ยำอีกด้วย จอฟฟรีย์และคนอื่นๆต่างหัวเราะด้วยความสนุกสนาน แต่ฝั่งลอร์ดวาลิส เจ้าชายโอเบรินและซานซ่า พวกเขานั่งดูอย่างสลดใจ เมื่อการแสดงจบลงจอฟฟรีย์ก็พูดขึ้นว่าเจ้าสู้ได้ดีมากข้าจะให้รางวัลเจ้า แต่ก็ต้องกำจัดศัตรูให้สิ้นซากก่อน เพราะยังมีบางคนที่อยากจะแย่งบัลลังก์ของข้า และเขาก็หันมาพูดกับทีเรียนว่าท่านนะข้าว่าพวกเขามีชุดเผื่อท่านอยู่นะ ท่านควรลงไปสู้กับเขา ฝั่งทีเรียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ลุกขึ้นและพูดว่าแค่ศึกเดียวก็เกินพอแล้วสำหรับข้าข้าอยากจะเก็บพื้นที่หน้าดีๆของข้าเอาไว้บ้าง ท่านลงไปสู้สิฝ่าบาท แสดงความกล้าหาญตอนที่ท่านออกไปรบให้ทุกคนเห็นสิว่ามันเป็นแบบไหนเป็นอย่างที่ข้าเห็นไหม แต่จงระวังเจ้าคนแคระคนนั้นหน่อยนะ ดูท่าทางจะตันหาจัด คงจะน่าเศร้าถ้าท่านเสียท่าให้กับเขา ทั้งที่จะเข้าเรือนหออยู่แล้ว เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็เงียบทันที จอฟฟรีย์ก็ไม่ยอมเสียหน้าเด็ดขาด เขาเดินเข้ามาหาทีเรียน แล้วเทไวน์ลงบนหัวเขา ฝั่งนักแสดงที่เห็นท่าไม่ดีจึงต้องลงจากเวทีไป จอฟฟรีย์ก็ยังพูดอีกว่าไหนๆท่านก็ไม่กล้าสู้แล้วช่วยมารินไวน์ให้ข้าหน่อยสิ ฝั่งทีเรียนก็ขัดไม่ได้จึงต้องออกไป แต่จอฟฟรีย์ก็โยนแก้วไวน์ลงพื้นและให้ทีเรียนก้มไปหยิบมันขึ้นมา เมื่อทีเรียนจะก้มไปเก็บ เขาก็เตะแก้วเข้าไปใต้โต๊ะ แล้วสั่งให้ทีเรียนก้มไปเก็บอีกที ทีเรียนก็ไม่อยากจะทำสายตาของเขาแค้นจอฟฟรีย์มาก แต่เขาก็ไม่มีทางเลือก ขณะที่เขากำลังจะก้มเก็บซานซ่าภรรยาของเขาก็ก้มไปเก็บขึ้นมาให้เขาแทน ทีเรียนรินไวน์ใส่แก้วแล้วยื่นให้กับจอฟฟรีย์แต่จอฟฟรีย์ก็ไม่รับและสั่งให้เขาคุกเข่าลง ทีเรียนก็ไม่ทำตาม เขายืนจ้องไปที่จอฟฟรีย์ด้วยความแค้น ถึงแม้จอฟฟรีย์จะพูดซ้ำๆเขาก็ไม่ทำ บรรยากาศตอนนั้นน่าอึดอัดมาก ทุกคนต่างเงียบไม่มีใครกล้าพูดสักคน และแล้วมาเจอรี่ก็เรียกจอฟฟรีย์ไปตัดเค้กแทน ทุกคนต่างเปลี่ยนเรื่องไปให้ความสนใจเค้ก จอฟฟรีย์จึงยอมปล่อยทีเรียนไป เขาเดินไปตัดเค้กขนาดใหญ่และมีนกพิราบบินออกมา ทุกคนต่างดีใจที่ได้เห็นนกพิราบบินออกมา แต่ทว่าข้างในเค้กนั้นยังมีนกพิราบจำนวนมากที่ตายเพราะคมดาบของจอฟฟรีย์ขณะที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจเค้กนั่น ทีเรียนกับซานซ่าก็กำลังจะออกไปจากงาน แต่จอฟฟรีย์กลับไม่ยอมให้ไป เขาพูดขึ้นว่าท่านมีหน้าที่รินไวน์ไม่ใช่หรอจะรีบไปไหน มารินไวน์ให้ข้าทีสิ เร็วเข้าพายติดคอข้าทีเรียนไม่มีทางเลือกก็ต้องทำตาม จอฟฟรีย์รีบดื่มไวน์ที่ทีเรียนรินให้ด้วยความกระหาย แต่มันก็ยังไม่บรรเทา เขายิ่งรู้สึกเหมือนมีอะไรมาติดอยู่ที่คอ เขาจึงดื่มไวน์จนหมดแก้ว แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น มาเจอรี่ที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบบอกทุกคนว่าจอฟฟรีย์นั้นสำลักอาหาร เขาหายใจไม่ออกแล้วล้มลงไป เซอร์ซี่กับเจมี่ต่างรีบวิ่งมาดูอาการของเขา เขาหายใจไม่ออกแล้วนอนชักอยู่ที่พื้น ตอนนั้นอัศวินขี้เมาก็เข้ามาพูดกับซานซ่าว่า ถ้าท่านยังไม่อยากตายท่านต้องหนีไปกับข้าเดี๋ยวนี้ เธอตกใจมากและทำอะไรไม่ถูก ส่วนทางจอฟฟรีย์ตอนนี้สีหน้าของเขาไม่ดีเลย เขาไม่ได้สำลักอาหาร แต่ทว่าเขาโดนวางยา เขาใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ชี้ไปที่แก้วไวน์ที่ทีเรียนกำลังถืออยู่ทำให้เซอร์ซี่คิดว่าทีเรียนเป็นคนทำ จากนั้นจอฟฟรีย์ก็สิ้นใจอย่างน่าอนาถ เซอร์ซี่แค้นทีเรียนมากที่ทำให้ลูกของเธอต้องตาย เธอรีบสั่งให้ทหารจับทีเรียนเอาไว้ทันที และเรื่องราวก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ อย่างที่เรารู้กันว่าซีรีส์เรื่องนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ ตัวละครทุกตัวสามารถตายได้ทุกเวลา เพื่อทำให้คนดูคาดไม่ถึง เพื่อนๆชอบตัวละครไหนจงดูไว้ดีๆ บางทีรายต่อไปอาจจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆชอบก็เป็นได้ ใครชอบคนไหนบ้างช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป